สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปสินค้าแต่มาสอน Photoshop นะครับ แต่อาจจะไม่ละเอียดมากนะ ให้ดูเพื่อนๆว่ามันทำได้ง่ายจริงๆนะฮะทำให้ดูนะครับ แต่เพื่อนๆที่เรียนคลาส eBay นะครับ dropship เพราะว่า dropship เนี่ยเรายังไม่ได้ถ่ายของอะไร ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ แต่นี้ก็คือทำให้เพื่อนๆดูก็ดูกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่เคยทำเพลงประกอบนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีเพลงประกอบในคลิปด้วยนะครับ ระหว่างที่ทำไปนะครับ จนจบคลิปนะฮะ เพื่อนๆก็นั่งดูไปแล้วก็คล้ายๆดู tool แล้วกันนะ ดู tool เครื่องมือว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะ หัดฝึกนะครับ ฝึกทำนะฮะ แล้วก็หารูปต้องเน้นนะ รูปที่ไม่ผิดไม่โดนฟ้องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย สินค้าประเภทนี้เรา จับเสือมือเปล่านะครับ จับเสือมือเปล่าเราค่อยขายได้แล้วก็ไปซื้อที่โลตัสใกล้บ้านถูกไหมแต่ประเด็นก็นั่นแหละ เราต้องหารูปมาทำแบบนี้ทำให้ลูกค้าเนี่ย ดูความเป็นมืออาชีพของเราเห็นไหมแต่ถ้าเราลง Photoshop นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ไม่ยากเลยทำรูปให้มันดูมืออาชีพ นะหรือบางทีแบบอยากได้รูปอะไรพวกนี้ครับ เพื่อนๆก็คือเราเล็งไว้สินค้าสัก 10 อย่างละใช่ไหมเล็งสินค้าไว้ 10 อย่าง เสร็จแล้วพอเราเล็งสินค้า 10 อย่างเนี่ยเราพึงพอใจเรา list ไว้เลย พอไปโลตัสเนี่ยเราไปแบบถ่ายมือด้วยเพิ่มเติมนอกจากรูปที่เป็นดูแบบเป็นรูปแรกใน eBay ครับ นะ ก็ลองทำดูนะครับ เห็นไหมคลิปนี้สั้นๆ แต่ทำง่ายอ่ะเห็นไหมผมทำเร็วมากเลยใช่ไหมไม่ยากเลยนะฮะพอขึ้นมาก็ดูเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรอ่ะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปแนวนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ถ้าเจอบน YouTube ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะ เห็นไหมสอนตัดภาพพื้นหลังขาว ง่ายนิดเดียวครับ และภาพมือเป็นอาชีพดูทำให้ ความน่าเชื่อถือในการขายของ eBay ดียิ่งขึ้นครับ